บิ๊กโจ๊กไม่ให้อภัยคนสั่งแจ้งจับ ล่าสุดนอนไม่หลับแล้วไม่เข้าตามแผนที่วางไว้ นอนผวากลัวว่าบิ๊กโจ๊กจะเล่นงานคืน ที่ตอนทำไม่คิดแล้วจะมาขอแก้ตัวตอนที่สายเกินไป เชื่อว่าบิ๊กโจ๊กคงไม่ให้อภัยกับนายคนนี้ที่แจ้งจับ เล่นใหญ่เกินไปไหมค้นบ้านท่านบิ๊กโจ๊ก ถึงกับใช้หน่วยคอมมานโดเลยขอให้ท่านบิ๊กโจ๊กเอาคืนให้สาสม คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ขนาดท่านบิ๊กโจ๊กยังโดนขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นประชาชนทั่วไปคงทำอะไรไม่ได้ ต่อไปประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ตำรวจทำอะไรกันไม่รู้จริงหรอว่าบ้านใคร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านห่วงประเทศชาติห่วงประชาชน ขอให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กเพราะประชาชนรักบิ๊กโจ๊ก ท่านคือหัวใจของปวงชนชาวไทย ประชาชนเขามองออกว่าท่านเจออะไรอยู่ คงไม่ใช่เจอตอนแน่นอนแต่เจอพวกคนโสโครก คงจะสกัดดาวรุ่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจ มาทำช่วงนี้ใครๆเขาก็มองออก ตามที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าท่านเป็นนักต่อสู้หลายคนคงยังไม่รู้ว่า ท่านเคยฟ้องคุณประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาแล้ว ดังนั้นต่อจากนี้คนไทยต้องจับตาดูให้ดีสนุกแน่ ท่านบิ๊กโจ๊กทำงานตรงไปตรงมาทำเพื่อประชาชนชาวไทย คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เล่นสกปรก อิจฉาบิ๊กโจ๊กยังไงก็ยังเชื่อว่าท่านเป็นคนดีเพราะผลงานท่านมากมาย ประชาชนฝากความหวังไว้กับท่านสุรเชษฐ์หักพานท่านเป็นที่พึ่งของพวกเรา ทำดีต้องได้ดีพวกคิดไม่ดีขอให้พวกมันพินาศย่อยยับ คนดีอยู่เมืองไทยไม่ได้หรอกถ้าหากไม่ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศไทยอยู่ไม่ได้หรอก หมดกันอำนาจเงินตราอิทธิพลทำได้ทุกอย่าง บิ๊กโจ๊กท่านทำงานจริงจังใครทำผิดท่านก็เอาจริง ขอให้ท่านได้นั่งตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจ ประชาชนมองว่าบิ๊กโจ๊กเหมาะสมกับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจมากที่สุด ไม่เชื่อลองโหวตเสียงประชาชนทั่วประเทศดู ท่านโจ๊กคือคนดีทำคดีไม่สนหัวใครทั้งนั้น เลยโดนหยุดทำคดีแล้วโดนกลั่นแกล้ง ขอให้นายกเป็นธรรมกับท่านโจ๊กด้วย มีมาเฟียทุกวงการในประเทศไทย และประชาชนตาดำๆจะอยู่อย่างไร คนดีๆอยู่ไม่ได้ถึงอยู่ได้ก็ไม่เป็นสุข ใครผิดใครถูกบอกได้เลยว่ากรรมมีจริง ถ้าทำดีกรรมดีก็บังเกิด ถ้าทำชั่วกรรมชั่วก็บังเกิด หลักฐานพยานมากมายใครดีใครชั่ว ขอให้ความจริงปรากฏประชาชนรอดู ตำรวจเป็นเองซะแบบนี้แหละแล้วประเทศชาติจะเจริญสงบสุขได้ไง เศร้าใจขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตำรวจดี ขอให้คนไทยรอดพ้นจากหมู่คนชั่วสีกากี บอกว่าไม่รู้บ้านใครเอาง่ายๆถูกหลอกมาว่าไปจับคนร้าย เอาง่ายๆบิ๊กโจ๊กเจอต่อทางหลวง กองปราบ สอบสวนกลางเขาพวกเดียวกัน บิ๊กโจ๊กจะไปจับลูกน้องเขาค้นไม่เจออะไรหน้าแตกละสิ มันก็แค่เกมเท่านั้น เชื่อใจใครหน่วยไหนไม่ได้เลยในยุคนี้ เราประชาชนคนเดินดินดูแลรักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยกัน และผู้มีอำนาจหน้าที่ก็ใช้อำนาจหน้าที่เอื้อประโยชน์ต่อประชาชนกันบ้าง อย่าเอาเข้าแต่พรรคพวกเลยสงสารประเทศไทยกันบ้างเถิด ทำได้ทุกอย่างเพื่อตำแหน่งไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า สัมภเวสีเยอะวงการสีกากีแต่เชื่อว่าท่านโจ๊กเป็นคนดีผลงานเป็นรูปธรรมสัมผัสได้ ไม่มีใครดี 100% แต่ที่เห็นบิ๊กโจ๊กทำงานดีกว่าทุกคน ท่านเป็นคนที่กล้าตัดเนื้อร้ายออกจากองค์กร เป็นไปได้ไหมท่านหักพานทำคดีมาเยอะมันไปเกี่ยวข้องกับตำรวจ และบุคคลสำคัญหลายคนในทางการเมือง เลยพวกเหล่านั้นมันรวมหัวกันกลั่นแกล้งกำจัดออกไป เพราะท่านทำงานดีมาตลอดค่อนข้างแน่ใจถูกกลั่นแกล้งแน่นอน นี่คือของจริงประเทศไทยแลนด์ ท่านโจ๊กใช้หัวใจและเลือดเนื้อของความเป็นตำรวจของท่าน สู้เพื่อศักดิ์ศรีความซื่อตรงของท่าน เอาให้มันรู้ไปเลย ใครเป็นใครสู้อย่างมีศักดิ์ศรีของตำรวจน้ำดี สู้ๆครับท่านประชาชนอยู่ข้างท่าน ตำรวจซื่อตำรวจตรงตำรวจดีไปขัดผลประโยชน์คนหลายคน เขาก็รวมหัวกันกำจัดท่านโจ๊ก กำจัดพิจารณาเองใครผิดถูกดีชั่ว